อ่าตอนนี้เราก็เผาพริกนะฮะ เผาหอมเผากระเทียมนะฮะเพื่อจะตำพริกวันนี้มีเมนูตำพริกขี้กา พร้อมกับ ผัด ปลาดุกครับนะฮะฉู่ฉี่ปลาดุก สามรสเนาะฉู่ฉี่ปลาดุกสามรสพร้อมกับน้ำพริกขี้กาวันนี้ลุงนันทำสองเมนูให้บรรดา เอฟ ซี ได้รับชมนะครับอ่ะเดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยครับ อ้าวมาตามพริก ตำพริกขี้กา น้ำพริกลงไปคั่วให้หอมก่อนเนาะ หอมกับปลาดุกเนาะใส่ไปเลยฉู่ฉี่ปลาดุก อันนี้ น้ำขลุกขลิกเนาะ ทำน้ำแบบน้ำขลุกขลิก สุดยอดฝีมืออร่อยครับวันนี้มีเมนู พริก ขี้กาพร้อมกับ ฉู่ฉี่ปลาดุกสองเมนู ให้บรรดา เอฟ ซี ได้รับชมเนาะห่างหายไปหลายวัน ก็ต้องขอกราบประทานอภัยบรรดา เอฟ ซี คอมเมนต์ช้าไปหน่อย ก็อย่าว่ากันนะครับ
ติดธุระ
ติดธุระครับ อืมธุระช่วงนี้เพื่อไปงานแต่งงานเขาไปถ่ายทำ งานก็ยังไม่ได้ลงนำคลิป
คมไหมมีด
ในงานแต่งงานให้บรรดา เอฟ ซี ได้รับชมเลย เนาะ คลิปนั้นถ่ายไว้หลายคลิปแต่ไม่มีเวลาลงเนาะเพราะว่าติดงานจริงๆ ต้องขอกราบประทานอภัย เอฟ ซี มากๆเลยนะครับ อ่าตอนนี้เดี๋ยวก็เสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวก็ไปตัก ใส่ชามและรับทานก็ได้เลยครับ ฉู่ฉี่ปลาดุกสามรสพร้อมกับพริก ขี้กาเนาะอ่ะไป
แดงขนุน
มา เอฟ ซี ทานข้าวด้วยกันครับ เช้านี้เนาะมีเมนูให้ มีหลายอย่างหลายแนวอ่ะนี่ ผัดเผ็ดปลาดุกโอ้ไม่เห็นเลย ไม่เห็นไม่เห็นเอาหยิบมาหน่อย อ่าผัดเผ็ดปลาดุก ไม่ใช่ผัดเผ็ดปลาดุกฉู่ฉี่ปลาดุกเนาะ เออ ฉู่ฉี่ปลาดุก ฉู่ฉี่ปลาดุก แกงคั่วขนุนน้ำพริก อะไรนะ จำไม่ได้นะน้ำพริกอะไรนะเผาพริก
พริก ขี้กา
อ๋อน้ำพริกขี้กาอันนี้ก็ผักต้มี
ม ผักอันนั้นแดผักอันนี้แดมก็แซ่บ
แด หลายอย่างหลายแดเนาะ
ผักขี้กาต้มเผาไฟต้มก็อร่อยนะคะ
อืมน้ำพริก พริกขี้กากินก่อนเหรอ
แต่ว่าป้าเด้อป้านางมาจุป้าป้าอ้วนลูก เออชีวิตใครก็เลือกเกิดไม่ได้ลูกมันเกิดมามันอ้วนนะลูกนะ
อืม อืมไม่ได้ อ้วนอ้วน ไม่ใช่กินไม่ค่อยได้
อืม ข้าวกินไม่ค่อยได้แต่ว่าอาศัยกินหลายชาม
หลายกินบ่อย กินบ่อยใช่ไหม
กินบ่อยค่ะ เพราะหิว ป้าอ้วนตายใช่ไหมลูกอย่าให้ผอมตายให้ป้าชอบอ้วน ทำกับข้าวเองป้าก็ยังว่านะทำให้ลุงถ่ายคลิปมั่งอะไรมั่ง
สุดยอด สุดยอดมากๆอร่อยจริงๆอือแบบนี้จีอืม จีปลาดุก อืมนี่ไปนี่อาหารหลายอย่าง
ถ่ายแบบโบราณโบราณบ้านนอกกับลูก
อืม กินแบบโบราณบ้านนอกกินกันแบบธรรมชาติธรรมชาติ
อืมถือสาหาความลูกเอ้ย
เอาทานด้วยกันนะเอฟ ซี
ถือสาหาความอะพอใจแหละหนูก็ดูไปลูก
อืม
ไม่พอใจหนูก็ไม่ต้องดูแล้วลูกเนาะปิดไปลูก ว่ากันลูก คนอ้วน
อืม
คนพิการ
อืม
มีใจเมตตาก็กดกระดิ่งกด นี่นั้นให้กิ้งกิ้ง ให้ทานหมอหมอก็อยากทำใครเครียด
อืม มา มา น้
อยู่เฉยๆก็ทำไป สนุกสนานกันไป เปลี่ยนกันดู เปลี่ยนอาหารกันดูทำกันดู
ำอืม
อาหารดีๆก็ไม่อยาก ชอบกินอย่างนี้โบราณโบราณอาหาร
อ่าชอบกินน้ำพริก
อาหารดีๆเขาก็ซื้อมาให้ลูกเขาก็ซื้อมาให้ลูกเต้า
ปลาปิ้งเนี่ย
แต่ก็ไม่อยาก
ชอบกินแบบลูกทุ่งใช่ไหม
ปลาก็ซื้อมาที่สิบตัว ก็ย่างมาให้พร้อมกันรอดจนแห้งก็มาแกงชูชีอีก
ซื้อเองก็ไม่มีเงินซื้อเลยเหรอ
กินไม่ฉันก็หนูไม่ ลงคอมเมนต์ในตาเขามั่งอะลูก ไอ้หนูก็ลงคอมเมนต์มั่งอะไรมั่งลุงก็จะได้ได้ตังค์ลูก ลุงลงคอมเมนต์กดกระดิ่งให้ตามั่งลูกเออเมตตากันลูกอย่าไปอิจฉาอย่าหน่ายกันลูกดูกันไป เดี๋ยวนี้คนเราอะอยู่กันแค่เกิดมาแค่นี้ลูกไม่ต้องไปจะเยอะเกิน แบ่งกันดูแบ่งกันทำไป ยูทูบ แล้วแต่ใครจะเมตตาใครจะได้ มีก็กินกันอย่างเงี้ยลูกเอ้ยมีอะไรดีเลิศประเสริฐเสียลูก ป้าก็ดูคลิป เวียดนงเวียดนามป้าก็ดูเขาน่ะเขาก็ทำกินกันง่ายๆไม้ต้มมั่งอะไร ปิ้งไก่ ปลูกผัก
อืม อืม
กินชูมา โอ้ อืม
อืม อืมน้ำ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 พริกขี้กาอร่อยครับภาคกลางบ้านผมก็เรียก น้ำพริกขี้กาถ้าภาคอีสานเขาก็เรียกน้ำพริกอะไรนะ
แจ่ว
น้ำพริกแจ่วเนาะแต่ละภาคก็เรียกไม่เหมือนกัน อ่า
ภาคภาคกลางก็เรียกพริกขี้กาพริกน้ำปลาพริกเผาหอมเผากระเทียมมาลูก
ภาคกลาง พริก พริกน้ำปลาพริกขี้กาเผาหอมเผากระเทียมน่ะเนาะ
เผาหอมเผากระเทียมใส่
ให้ อืม
ปลาย่างอ่ะคูอะไรอ่ะ
กูอะไรลูก แมวก็เยอะเลี้ยงไว้ ไม่ได้เลี้ยงเขามาอยู่
เขามา
มาเอง
เขา หอบลูกหอบเต้ามาหน้าบ้านลูกเอ้ย
มา มาหน้าบ้านเขาก็มาอยู่
มันมาใส่อยู่รู้จะทำยังไงก็เลี้ยงกันไป แต่ไม่ได้ให้เข้านอนในบ้านหรอก ป้าขี้ขยง ให้มันนอนข้างนอก
อืม อร่อยครับอ่ะ
กินอย่างนี้กินข้าวได้
กินข้าวได้กินข้าวพริก ผักต้มเนี่ยผัก อร่อยครับอร่อย
พริกนาทำน้ำพริกนาอร่อย ไปลองทำดูนะจ๊ะ
ลองทำดูลองทำดู
เผาหอมเผากระเทียม ใส่มะขามสดลงไป เผาหอมเผากระเทียมใส่น้ำปลา ใส่ปลาดุกย่างลงไปหน่อย
อร่อย
ก็อร่อยดีตำเหนียวเหนียวตำแบบเหมือนพริกแจ่วภาคอีสานเขากินกันนั่นแหละลูก คนไทยเรียก พริกขี้กา
มือเลยเนาะ
แต่ถือสาเลยลูกเอ้ย
กินง่ายๆกินแบบลูกทุ่งลูกทุ่ง
อืม ถือสาหาความกันลูก คนไหนผู้ดีก็ขอโทษด้วยเนาะป้ากินไม่สุภาพป้านั่งไม่สุภาพ อย่าถือสาหาความลูก ลุงขี้เกียจนั่งถ่ายคนเดียวลุงกินข้าวไม่ได้ถ่ายคนเดียว
อืม วานตอบคอมเมนต์ช้าไปหน่อยเนาะ เอฟ ซี ต้องขอประทานอภัยลูกสาวลูกชาย รับไปเที่ยวงานมะขามหวานเพชรบูรณ์
อืมไม่ทันได้
ก็ไม่ก็ไม่มีเวลา เปิดดูคลิปที่บรรดา เอฟ ซี ได้
ลุงก็ไปเที่ยวอีก
เข้ามาคอมเมนต์ลุงก็ไปเขามารับไปเที่ยวก็ไปเขาถือโอกาสไปถ่าย ในบริเวณ
ดูบ่อยๆ พัก
งาน มะขามหวานจังหวัดเพชรบูรณ์เลยก็ยังไม่ได้เอาคลิปมาลงให้บรรดา เอฟ ซี ได้รับชม
อืม
เนาะเดี๋ยว ลุงนันก็จะลงให้บรรดา เอฟ ซี ได้รับชมเนาะที่บริเวณงาน ฮะมะขามหวานเพชรบูรณ์ที่ลุงนันไป เที่ยวกับลูกๆเขามารับไปเที่ยวให้พ่อไปเปิดหูเปิดตามั่ง ก็ไป
ไปซื้อเสื้อผ้านุ่งห่ม
อืม
แต่ก็ไม่ซื้อจะได้ตังค์ลุงอ่ะ
พ่อเขาไอ้ลูกเขาก็บอกว่า ไปเดี๋ยวจะได้ไม่เครียดไม่อะไรจะได้มี ได้ถ่ายทำไปดูที่ว่า มันเป็นยังไงบรรยากาศเป็นเป็นยังไงเนาะ ลุงนั้นก็ถ่ายมาให้ดูเนาะเดี๋ยวก็เดี๋ยวจะลงให้ดูวันหลังเนาะ วันนี้ก็ทุกแต่จะลงไม่ทันจะลงคลิปกินข้าวก่อนเนาะแล้วก็จะมีงานมะขามหวาน
อ่า
แล้วมีงานแต่งงานโอ้ลุงนั้นลงไว้หลายคลิปแต่ยังไม่ได้ตัดต่อยังไม่ได้นั่นเลยเนาะวันนี้ก็เอาลงคลิปนี้ก่อนเนาะค่อยๆลงไปช้าหน่อยอะไรหน่อยก็อย่าว่ากันคอมเมนต์ช้าหน่อยก็อย่าว่ากันเนาะ
คนแก่
เออช่วยมานั่นพี่ประสาทก็
ค่อยดีของหลงลืม
หลงหลงลืมลืมแล้วอายุก็ต้องหกหกสิบเจ็ดแล้วครับปีนี้หกสิบเจ็ดแล้วเมื่อปีกายได้หกสิบหกปีนี้หกสิบเจ็ด
คนแก่
เออหกสิบเจ็ดแล้ว
ป้าก็หกสิบกว่า
เนาะ ป้าหกสิบ หกสิบห้าเออแก่ก็ลุง
สิบห้าหกสิบห้า
สองปีไออ่อนก็ลุงสองปีเนี่ยพูดอย่างนี้ยังหลงเลยครับนะ
อืม
<laughs> บางทีถ้าตอบคอมเมนต์ช้าไปก็ขอประทานอภัยครับเนาะยังไงก็ต้องตอบครับเนาะไม่ต้องใจร้อนกันแล้วครับ
อืม
เอฟ ซี ตอบตอบตอบ
นั่งนานๆนั่ง
เขาตอบมาแล้วก็ตอบกลับแค่นั้นเองเนาะถือว่าเราเป็นเพื่อน
ร่วมงาน
ร่วมงานด้วยกันเนาะ ยังไงก็ต้องตอบกันเนาะทีลุงนั้นไม่ได้ตอบไปคอมเมนต์
อืม
นะ บางทีลุงนั้นติดงานจริงๆเลยครับต้องขอประทานอภัย มาเปิดดูดิเอ้าคอมเมนต์มาก็หลายเราลุงนั้นก็ต้องตอบคอมเมนต์นะเรายังไม่ได้ตอบคนข้างหลัง
เปิดเจอ
เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะครับยังไงก็อย่าลืมกันเข้ามารับชมและมาติด
เปิดเจอก็อย่าลืมดูจนจบจบคลิปนะคะ
ติดตาม เออช่วยกันดูจะได้ช่วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเนาะ
อืม อืม
มาทานกันต่อครับเดี๋ยวคลิปยาวไป เอฟ ซี จะเบื่อเนาะกรุณา
อืม
เอฟ ซี ทุกท่านนะครับช่วยดูกันสักให้จบจบคลิปเนาะ ยอดเราจะได้มียอดชั่วโมง ให้บรรดา ให้ เอฟ ซี ดูกันจบๆเนาะยังไงก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามกันด้วยอ่ะมาทานกันก่อนครับ
ทำคลิปยาว
อืมอืมมันยาวเนี่ยคลิปมันพูดยาวไปหน่อยเนาะ
ไม่เบื่อ อย่าพูดยาว
อืม
เดี๋ยวเขาจะเบื่อ
เดี๋ยวเขาจะเบื่อ ยาวจากเขาจะเบื่อ
อืมเราไม่ใช่เราคนภาคกลางวันนี้เวียดนาม เวียดนามก็ทำคลิปนะคลิปต่อเนื่อง
ผมว่าคนจังหวัดเพชรบูรณ์อืม
บนนั้นของของประเพณี
อืมจังหวัดเพชรบูรณ์แต่เขามาบอกพูดอีสานไม่ได้แล้วลุง
ผมพูดดัง
บ้านเกิดจริงๆเลยผมก็จังหวัดพิจิตร แต่มาอยู่เพชรบูรณ์ก็
ผมลิ้นแข็ง
ห้าสิบกว่าปีแล้ว เนาะ อืมเดี๋ยวคัน เนาะ
คำบอก นาน
อืมคัน อืมอร่อย อร่อยจริงเลยเนี่ยกินข้าวอย่างเงี้ยอร่อยมากๆเอาอะไรมาแลกทำไมนั่นอืมอร่อยเนี่ย ฉู่ฉี่ปลาดุกก็อร่อยน้ำพริก เนี่ย ขี้กาก็อร่อยกัดขนุนก็อร่อยผักก็อร่อยอร่อยทุกอย่างเลยเอาละครับสำหรับคลิปนี้เนาะจะยาวเกินไป
กดไลค์
ลุงนันก็ขอปิดคลิป
กดไลค์
ไว้เพียงแค่นี้นะยังไงก็ลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง
กดแชร์ กดกระดิ่ง กดกระดิ่งกิ้งกิ้ง
กิ๊ง กดติดตามนะกันด้วยครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆออกสู่สายตาบรรดาเอฟ
สวัสดีครับ
ซี
สวัสดีครับ
คลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับคัลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ
คร บเออ บ๊ายบายครับ